สวัสดีครับผมคุณลูกค้าครับวันนี้พบกับเซลล์อันอีกแล้วครับผมจากทางร้าน เอ็ม Signal วันนี้มานำเสนอรถระดับผู้บริหารครับกับคันนี้ครับผม
Toyota Camry Hybrid HV CD นะครับผม คันนี้นะครับโฉมปี สองพันสิบหก นะครับผม สีดำนะครับสวยงามครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับเราให้ดูหมดเลยครับผมทั้งสี่ด้านนะครับผม นะครับด้านหน้าด้านหลังหมดนะครับ นี่นะครับผมสีดำสวยงามครับผม เรามีการขัดสีทำสีให้แล้วครับคันนี้รับประกันนะครับสีเต็มๆครับ คันนี้ครับผมไม่มีชนหนักแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับผมที่เราเช็คมานะครับ นี่นะครับผม เราไปดูมุมมองของในส่วนของคนขับกันบ้างครับ คนขับนั่งสบายครับผมตามสไตล์แคมรี่เลยครับพวงมาลัยจับกระชับมือครับ ที่พวงมาลัยก็จะมีระบบ multifunction นะครับครบครันครับผมควบคุมครับ นี่นะครับผมส่วนแผงตรงกลางนะครับอามดูกันเลขไมล์ก่อนครับเลขไมล์นะครับ เจ็ดหมื่น ครับ มาถึงแผงควบคุมตรงกลางกันบ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่อง ซี ดี วิทยุนะครับมาถึงช่อง แอร์นะครับผมนี่นะครับผมแผงควบคุมแอร์ครับนี่ครับหัวเกียร์ลายไม้สวยๆครับด้านข้างนะครับมีช่องใส่แก้วนะครับผม นี่ครับเปิดให้ดูเลยครับผมมีช่องใส่แก้วสองใบนะครับผม นี่นะครับ มาถึงมุมมองด้านข้างบ้างนะครับผมด้านข้างผู้โดยสารนะครับนี่ครับผม นั่งสบายๆเลยครับ มุมมองด้านหลังของคนขับนะครับโหนั่งสบายๆ legroom headroom เหลือๆครับผม หลับกันเพลินๆครับกับแคมรี่นี่ครับมุมมองด้านอีกด้านข้างนึงนะครับโอ้สบายเลยครับเฮ้ยคนอะไรหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนี่นะครับผมมาเปิดด้านท้ายกันบ้างครับ ด้านหลังครับที่เก็บสัมภาระนะครับโอ้จุใจเลยครับผมสัมภาระการเดินทางครับนี่ครับล้ออะไรยังมีครับผม ครับเดิมๆครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับผมไฮบริดนะครับเครื่องใหม่ๆกิ๊บๆครับนกน็อตนะครับผมเราเช็คแล้วนะครับเบื้องต้นไม่มีขยับแน่นอนครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ Camry คันนี้นะครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ หรือซื้อสดนะครับสำหรับราคาจัดไฟแนนซ์นะครับที่ร้านเราอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนราคาสดเรามาว่ากันที่หน้าร้านแล้วกันนะครับถ้าถูกใจยังไงส่วนรายละเอียดนะครับเราทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้แล้วครับหรือติดต่อ inbox มาหาผมได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ